ผู้ชายที่มีเหตุมีผลซึ่งไม่ต้องการรถบรรทุกที่มีคนบ้าแทบจะไม่สามารถได้รับชัยชนะเมื่อพิจารณาหลักฐานดังกล่าวยังมีเหตุผลเกี่ยวกับการดำรงอยู่และกิจกรรมของมนุษย์ต่างดาวบางคนอาจไปไกลถึงขนาดที่คาร์ล จุงเคยกล่าวไว้ในบทความเรื่อง Flying Saucers ของเขาเมื่อปี 1947 และยอมรับว่า UFO มีลักษณะของการดำรงอยู่อย่างเป็นกลางเสมือนเป็นปรากฏการณ์ภายนอกทางจิตและการพบเห็นพวกมันทั่วโลกในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมาเป็นอาการของคลื่น แห่งความหวังในการเสด็จกลับมาของพระคริสต์แน่นอนว่าศาสนาต่างๆสอนอยู่เสมอถึงการมีอยู่ของสติปัญญาที่เหนือชั้นและการแทรกแซงของพระเจ้าในเรื่องของมนุษย์และประวัติศาสตร์ ดังนั้นแนวคิดนี้จึงไม่คุ้นเคยและหากเราพิจารณาให้ไกลกว่าวันกำยอดนิยม และความแหลมคมทางวิชาการที่เกิดขึ้นและระงับสมมติฐานของจุนเกียนที่น่าเชื่อถือไประยะหนึ่งเราจะพบว่ามีคนจำนวนหนึ่งที่น่าประหลาดใจซึ่งอยู่ในฐานะที่จะได้รับข้อมูลที่ดีกว่าคนส่วนใหญ่ไม่พบความคิดเรื่องการดำรงอยู่และการแทรกแซงของมนุษย์ต่างดาวไม่น่าเชื่อโดยเนื้อแท้ เมื่อฉันได้ฟังเทปชุดแรกและเริ่มคำนึงถึงความเป็นไปได้ที่จะอ่านหนังสือปัจจุบันอย่างจริงจังฉันค้นหาหนังสือต่างๆทันทีเพื่อส่งมอบในห้องสมุดเล็กๆของฉันเองและภายในครึ่งชั่วโมงก็ปรากฏข้อเท็จจริงจำนวนหนึ่งที่เริ่มต้นขึ้นเพื่อขจัดความสงสัยพื้นฐานของฉันเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวตัวอย่างเช่นฉันพบว่าในปี 1971 การประชุมนานาชาติซึ่งได้รับการสนับสนุนร่วมกันโดยสถาบันวิทยาศาสตร์แห่งอเมริกาและรัสเซียได้จัดขึ้นในประเทศอาร์เมเนียและได้เปิดตัวโครงการไซคลอปซึ่งเป็นโครงการวิจัยระดับนานาชาติเกี่ยวกับความเป็น ไปได้ในทางปฏิบัติและผลที่ตามมาที่คาดการได้ของการก่อตั้งการติดต่อกับสิ่งมีชีวิตนอกโลก ในปีต่อมาศาสตราจารย์ริชาร์ด เบเรนซินแห่งมหาวิทยาลัยบอสตันได้จัดการประชุมสัมมนาหัวข้อ Life Beyond Earth and the Mind of Man ศาสตราจารย์เบเรนเซนนักดาราศาสตร์กล่าวว่าพัฒนาการทางวิทยาศาสตร์เมื่อเร็วๆนี้บ่งชี้อย่างชัดเจนถึงความเป็นไปได้สูงที่สิ่งมีชีวิตนอกโลกจะมีอยู่จริงฉันได้เรียนรู้เขายังแนะนำด้วยว่าวิธีสื่อสารกับมนุษย์ต่างดาวที่มีประสิทธิภาพอาจทำได้ผ่านช่องทางทางจิตและในหนังสือที่ร่วมเขียนโดยศาสตราจารย์ซาแกนแห่งคอร์เนลและศาสตราจารย์โจฟ ชโคลอฟสกี้แห่งมหาวิทยาลัยมอสโกซึ่ง มีชื่อว่าชีวิตอัจฉริยะในจักรวาลมีการหยิบยกข้อเสนอแนะว่าชาวซูเมเรียนโบราณอาจมีการติดต่อกับคนในอวกาศงานวิจัยของนักปรัชญานักคณิตศาสตร์ดร.ชามูเซตเกี่ยวกับตำนานโบราณและสัญลักษณ์ชี้ให้เห็นข้อสรุปเดียวกันนอกจากนี้การคำนวณอย่างมีสติของนักดาราศาสตร์ฟิสิกส์และนักธรณีวิทยาเกี่ยวกับความเป็นไปได้ของการดำรงอยู่ของชีวิตอัจฉริยะในที่อื่นๆในจักรวาลนั้นน่าประหลาดใจดร.แฟรงค์ เดรกแห่งคอร์เนลประมาณการว่า1ใน10 ล้านดวงมีอารยธรรมที่ตรวจพบได้จำนวนที่เจียมเนื้อเจียมตัวนี้จะให้ผลรวมระหว่างแสนถึงล้าน นในกาแล็กซีของเราเพียงแห่งเดียวการที่สัดส่วนของอารยธรรมเหล่านี้ควรมีอายุมากกว่าและมีอารยะที่ก้าวหน้าทางเทคโนโลยีมากกว่าของเรานั้นมีความเป็นไปได้ที่ยากจะละทิ้งไปจากมือได้โดยไม่ก่อให้เกิดข้อหาลัทธิชาตินิยมดาวเคราะห์ที่มีใจแคบเทคโนโลยีอวกาศของเรานั้นเพิ่งจะอายุได้15 ปีเท่านั้นและโครงการอพอลโลในการลงจอดมนุษย์บนดวงจันทร์ก็สำเร็จภายใน6 ปีนับตั้งแต่ก่อตั้ง ดังนั้นใครๆก็บอกว่าอารยธรรมอื่นๆ ที่มีความเชี่ยวชาญทางเทคโนโลยีมาเนิ่นนานล่วงหน้าของเราอาจไม่มีอยู่จริง และนานมาแล้ว ได้พิชิตอวกาศระหว่างดวงดาวและเทคโนโลยีที่พัฒนาเกินกว่าจินตนาการที่กล้าหาญที่สุดของนักวิทยาศาสตร์ และนักเขียนนิยายวิทยาศาสตร์ของเรานี่คือข้อเท็จจริง และข้อโต้แย้งบางส่วนที่ทำให้ฉันจริงจังมากกว่าในวันที่ฉันไปเยี่ยมมอซินครั้งแรก โดยคิดว่าการสื่อสารนั้น อาจไม่ใช่การฉ้อโกงความเข้าใจผิด หรือปรากฏการณ์จิตศาสตร์แต่เป็นสิ่งที่จอห์นและเดเจเชื่ออย่างแน่ชัด ข้อความจากชาวอวกาศ ฉันสามารถคิดถึงเหตุผลหลายประการว่าทำไมข้อเสนอนี้จึงไร้สาระแต่หากมีความเป็นไปได้ที่ห่างไกลที่สุดว่ามันจะเป็นจริง ก็เห็นได้ชัดว่าคุ้มค่าที่จะตรวจสอบหลักฐาน ให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เมื่อฉันยอมรับคำเชิญให้เป็นผู้บันทึกเรื่องราวการผจญภัยของกลุ่มมอสนิงฉันสารภาพว่าเพียงชั่วครู่ฉันก็สนุกไปกับความคิดที่ว่าคงเป็นเรื่องโง่ที่จะละทิ้งโอกาสที่เป็นไปได้ในการเป็นพยานถึงวันสิ้นโลกครั้งใหม่ แต่ฉันระงับความคิดนี้ทันทีที่มันปรากฏขึ้น โดยตระหนักดีว่าในบรรดาวิญญาณผู้สั่งสอนทั้งหมดที่ฉันสามารถเลือกที่จะร่วมเดินทางไปกับ บอฉันในภารกิจนี้ โดยเฉพาะสิ่งที่ไม่เหมาะสมที่สุดคือวิญญาณที่เบื่อหน่ายชื่อศรัทธา และความหวัง เนื่องจากหน้าต่างข้างต้นเขียนขึ้นได้ผ่านไป 9 เดือนแล้ว ข้าพเจ้าได้ฟังบันทึกการสื่อสารทั้งหมด มีส่วนร่วมกับตัวเองบางส่วน และเขียนหนังสือเล่มนี้เสร็จ และตอนนี้ข้าพเจ้าอยากจะเพิ่ม 2-3 หน้าในบัตรทอเบื้องต้นนี้ โดยคำนึงถึงประสบการณ์เหล่านี้ เมื่อเริ่มอ่านหนังสือเล่มนี้ฉันรู้สึกวิตกกังวลจนไม่สามารถทำงานต่อได้อีกต่อไปเป็นไปได้ว่าเมื่อฉันได้ยินเนื้อหามากขึ้นและวิเคราะห์และคิดเกี่ยวกับมัน ฉันจะเชื่อมั่นว่าเรื่องปกติโดยสมบูรณ์หรือสิ่งที่ฉันเรียกว่าคำอธิบายเหนือธรรมชาติตามปกตินั้นสามารถอ้างงอได้อย่างน่าเชื่อถือ ซึ่งในกรณีนี้ฉันจะต้องปฏิบัติตามหลักจริยธรรมแห่งความซื่อสัตย์ทางปัญญาในการใช้มีดโกนของอคมและตัดสมมติฐานที่ฟุ่มเฟือยทั้งหมดออกไปเช่นการมีอยู่ของนอกโลกแต่สิ่งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นการเพิ่มความคุ้นเคยกับเนื้อหาในการสื่อสารและกับผู้คนที่เกี่ยวข้องทำให้ฉันรู้สึกว่านี่เป็นหนึ่งในเรื่ององค์จริงที่น่าทึ่งที่สุดที่นักเขียนคนใดเคยทิ้งลงบนตักของเขาและยังทำให้ฉันสับสนมากขึ้นว่าการสื่อสารจะเล็ดลอดออกมาทางใดจากถ้าไม่ใช่จากหน่วยข่าวกรองนอกโลกที่ถูกกล่าวหาตอนที่ฉันไปเยี่ยมมุสลิมครั้งแรกและจอห์นพูดพร้อม กับหัวเราะว่าเขาสงสัยว่ารูปร่างหน้าตาของฉันในตอนนั้นดูสบายๆอย่างที่คิดหรือเปล่าและฝ่ายบริหารอาจจะไม่มีแผนจะใช้ฉันในทางใดทางหนึ่งหรือเปล่าฉันคิดตามตรงว่าเขาเป็นพวกแครกเกอร์แต่เมื่อฉันฟังเทปฉันก็เข้าใจว่าทำไมความคิดถึงเกิดขึ้นกับเขา2 วันก่อนที่ฉันจะไปเยือนออสซินิงจริงๆแล้วในวันที่ฉันมาถึงนิวยอร์กและก่อนที่ฉันจะติดต่อกับจอห์นเขาและแอนดริจาได้รับแจ้งในการสื่อสารว่าจะมีคนที่จะมาหาคุณสุดสัปดาห์นี้ซึ่งจากของผลประโยชน์ย่อมมีสักวันที่พวกเขาจะเดินจากไปส่ายหัวไปมาและจะไม่เข้าใจ แต่แล้วพวกเขาจะนั่งคิดและจะมีประสบการณ์และเริ่มเข้าใจแล้ว พวกเขาจะทำงานร่วมกับคุณเราได้ตัดสินใจว่าผู้ที่ทำงานร่วมกับคุณต้องเริ่มมีประสบการณ์ เพื่อให้พวกเขามีความเข้าใจในโลกฝ่ายเนื้อหนังของคุณมีคนไม่มากที่ทำงานด้วยศรัทธาเช่นเดียวกับคุณเซอร์จอห์นเมื่อฉันถามจอห์นว่ามีใครเคยไปเยี่ยมมสนิงสุดสัปดาห์นั้นบ้างไหม เขาจำไม่ได้ว่ามีใครไปหรือเปล่าแต่เขามั่นใจว่าไม่มีใครไปเยี่ยมและมีส่วนร่วมในงานนี้ในภายหลังเขาค่อนข้างลืมคำทำนายในการสื่อสารที่จัดขึ้นเมื่อวันศุกร์แต่เมื่อฉันดึงความสนใจของเขาไปที่นั่น หนเขาก็พูดว่าฉันแน่ใจว่านั่นมีไว้สำหรับคุณ